สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ชื่อคริฐาอินทรประชานะคะ ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นจินนิพาอินทรประชานะ ชื่อเล่นชื่อต้อยแต้มที่เพื่อนเรียกเรียกกันนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ชื่อจินนี่ค่ะ
ครับวิชายางสูงนะครับ เพื่อนๆรู้จักกันดีในนามของเพื่อนยางนะครับ
เรียนมัธยมอยู่ห้องเดียวกับต๋อยสมรรัตน์อยู่กับกับเปิ้ลเนาะ
เรียนอยู่มัธยมต้นอยู่ห้องมศสามทับห้าอยู่ห้องเดียวกับประธานหมีคุณอามอรพงษ์อาสาเอื้อสารัตน์อุมัตเสถียร
รักษาไว้ด้วยมิตรไม
ถ้านึกถึงสมัยเรียนนะครับผู้ชายเนาะ นึกถึงสวนไผ่ที่เราแอบหนีคุณครูอาจารย์เราไปเที่ยวกันในนั้นผลไม้ชนิดหนึ่งอ่ะลูกดำๆอ่ะน่าจะเป็นไข่เต่าเนาะ เขาเรียกว่าผลไม้ไข่เต่า ไปเก็บกินกันตลอดมีวีรกรรมแถวสวนไผ่ของผู้ชายผู้ชายครับไปต่อสู้กันหลังสวนไผ่กระเจิดกระเจิงเพราะอาจารย์ตามไปเจอ <laughs> ยังจำไม่ลืมเลือนเลยต้องต่อยอ่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อส่วนของน้องนะคะ เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย อยู่ในห้องแค่นั้นเองค่ะ
ก็อยู่อยู่ช่วงหนึ่งตามจีบต่อยเขาขับมอเตอร์ไซค์ตามจีบไปถึงบ้านสมัยเรียนเรามีกิจกรรมร่วมกันกีฬาสีสีม่วงยางเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ส่วนของน้องนี่ก็ถือป้ายมาแล้วก็มาถือบาตองกิจกรรมชอบมากสุดก็คือการได้เล่นยูโด
ช่วงกีฬาอำเภอสมัยที่เราเรียนอยู่มศสามที่ตัวแทนของสีม่วงเราจะมีการแปลอักษรเป็นครั้งแรก การแปลอักษรครั้งแรกในกองเชียร์ ซึ่งอาจารย์กันนิกาเกิดชูชื่นได้มาพัฒนาระบบกองเชียร์ของเราให้แลดูสมบูรณ์แบบ
อืม
ประทับใจตรงนี้มากเลยไม่เคยลืมเลือนเพื่อนสมัยนั้นแหละครับคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถที่จะลืมเพื่อนคนนี้ได้นะแต่ว่าไม่ได้เจอไม่ได้สนิทกันมานานแล้ว ยังคิดถึงเพื่อนคนนี้อยู่คือเปิ้ลนุจรีถือป้ายของสีม่วง
นับจากวันนี้
เคยไปร่วมกิจกรรมของสีม่วงไหมเคยครับสมัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมกิจกรรมพี่ร้องน้องเชียร์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อครั้งล่าสุดเนี่ย ภูมิใจมากๆเลยด้วยความสามัคคีของเพื่อนๆหลายๆคนมาร่วมกันซ้อมในการเดินพาเหรดที่ประทับใจมากที่สุดคือพี่ยาง ไม่ได้ตีกลองใหญ่มานานแล้วสี่สิบปีมาตีกลองนำขบวนเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะชอบมากเลยเพราะเป็นครั้งที่สองแล้วที่เรามาเนี่ยนะกีฬาสีงานกีฬาเนี่ยเราถือป้ายในส่วนที่สำคัญนี่คือไอ้ตัวกีฬาเฮฮาพาสนุกเนี่ยวันนี้สนุกมากเลยเพราะอะไรป่ะไม่คิดว่าตัวเองไปเล่นอย่างนั้นได้อะใช่
กีฬาวิ่งวิบากใส่ไอ้นะกระสอบวิ่งกัน
<laughs> แล้วไม่คิดว่าจะได้เหรียญเงินนะโหได้เหรียญเงินด้วย
ที่ วันนี้
ความรู้สึกที่เรามีในการร่วมกิจกรรมของของเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้เห็นเพื่อนๆได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนกันทุกอย่าง มันประทับใจตรงนี้แหละครับ
ประทับใจเหมือนกันกับพี่ยางนะคือการทำงานอันเป็นทีมอะสำคัญที่สุดเลยเขาให้ความร่วมมืออย่างมากเลยแต่ละคนแต่ละคนเนาะได้รู้จักกับบุ๋มบิ๋มด้วยรู้จักบิ๋มด้วยน่ารักมากเลยคู่แฝดของเรา
การที่เรากลับมางานพี่ร้องน้องเชียร์ปีหกหนึ่งหกสองต้องขอบคุณประธานหมีแล้วก็เพื่อนตุ้ยจักรพันธ์นะเหมือนกับเป็นกามเทพดึงให้เราสองคนกลับมาพบกันในงานพี่ร้องน้องเชียร์ปีหกหนึ่งซึ่งเรากลับมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ก็ร่วมกันเป็นคู่รักที่เพื่อนๆได้เห็นกันอย่างนี้ก็คือในงานสีม่วงนะครับ
ไทยถามทุกสุข
เชิญชวนเพื่อนๆบางในงานเลี้ยงรุ่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆใช้เวลาส่วนนี้เป็นเวลาว่างนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ขอคิวเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาร่วมพบเจอกันสนุกสนานเฮฮากันให้นึกถึงความหลังในในเยาว์วัยกันนะครับ
อยากเชิญชวนเพื่อนนะคะเพราะในงานนี้เราไม่เคยมาเลยเป็นครั้งแรกที่จะมาอยากให้เพื่อนมานะคะแล้วจะเจอกันนะคะเพราะว่าการที่เราคุยในไลน์เนี่ยยังไงก็มันก็ไม่เหมือนกับที่เรามาเจอกัน ดีกว่าไหมคะ
อายุมากขึ้นทุกปี
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆบ้างไหมหลายปีเนาะที่เราไม่ได้เจอกับเพื่อนเรายังอยากจะกลับมาเจอเพื่อนเลยก็อยากให้เพื่อนที่อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลอ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนในงานเลี้ยงรุ่นสีม่วง
อยากให้เพื่อนมากันทุกคนนะคะมาสังสรรค์กันแล้วเราก็เหมือนสร้างสัมพันธ์ไมตรีกันจากอดีตมาจนปัจจุบันยังไงก็เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนค่ะ